สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับ เป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่หนึ่ง ในเทศกาลมหาพรตนะครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเป็นวันพุธรับเถ้านะครับตามวัดต่างๆก็จะมีพิธีมิสซาเสกและก็โรยเถ้าที่ศีรษะให้กับพี่น้องนะครับแต่เนื่องจากเป็นวันพุธบางทีสัตบุรุษก็อาจจะไปวัดไม่สะดวก ในวันอาทิตย์นี้เราไปวัดหลังมิสซาคุณพ่อก็จะเอาเถ้าที่เสกในวันพุธนั้นนะโรยศีรษะ การรับเถ้านะครับเราเดินออกไปรับเถ้ามีความหมายว่าเราขอน้อมรับสี่สิบวันมหาพรตเข้ามาไว้ในชีวิตเป็นพระพรของพระเป็นเจ้า ที่จะประทานพระหฤทัยสถานให้เราเนี่ย เข้มแข็ง ใช้วันเวลาสี่สิบวันในมหาพรตเนี่ยอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเราสู่สัปดาห์ที่หนึ่ง เรามาพิจารณาบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวพอมีเวลาเราจะมาพิจารณากันว่า ตลอดสี่สิบวันเนี่ย เราอยู่ในเทศกาลมหาพรตเราควรจะปฏิบัติอย่างไรบ้างคริสตชนปฏิบัติอย่างไรมีทัศนคติอย่างไรมีความเชื่ออะไรเกี่ยวกับเทศกาลมหาพรตนะครับ เวลาที่กำหนดไว้มาถึงแล้วพระอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ใกล้แล้วจงกลับใจและเชื่อข่าวดีเถิด บทอ่านที่หนึ่งหนังสือปฐมกาลเล่าเรื่องโนอาห์นะครับโนอาห์สร้างสำเภาฝนตกลงมาสี่สิบวันสี่สิบคืนท่วมคนชั่วนะครับตายหมดแล้วก็เหลือแต่ครอบครัวของโนอาห์ที่อยู่ในเรือ เป็นเรื่องที่เขียนขึ้น นะครับอาจจะมีเค้าโครงความจริงว่าน้ำท่วมโลกเพราะว่าในประวัติศาสตร์มนุษย์เราพบแล้วนะครับว่าทุกยุคทุกสมัยมีน้ำท่วมโลกนะครับอันนี้เป็นปรากฏการณ์ธรรมดาเลยท่วมใหญ่ท่วมน้อยมีทั้งนั้นก็อาจจะมีน้ำท่วมโลกจริงๆแต่อาศัยน้ำท่วมโลกเนี่ย มาเขียนเรื่องเพื่อจะสอนถึงพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าที่มีต่อมนุษย์นะครับ ก็เล่าเรื่องเรื่องโนอาห์หลังจากน้ำวินาศลดแล้วสี่สิบวันท่านและคนในครอบครัวออกจากเรือเพื่อถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า แต่พระเจ้าทรงกระทำสิ่งที่สำคัญมากกับโนอาห์และครอบครัวที่รอดพ้นความตายหรือรอดอยู่ทำอะไรครับ พระองค์ทรงกระทำพันธสัญญา เราฟังอย่างนี้เราก็สำคัญยังไงโอ้สำคัญสิครับ พระเป็นเจ้าทรงอยู่สูงส่งเป็นพระแล้วลงมาทำพันธสัญญากับเรามนุษย์ผู้ต่ำต้อย โนอาห์เป็นคนที่พระเป็นเจ้าไว้ชีวิตเขากับครอบครัวของเขาแล้วยังต้องมาทำพันธสัญญาอะไรอีก พระองค์ทรงทำพันธสัญญากับท่านและครอบครัวตลอดจนสิ่งมีชีวิตทั้งปวงในโลกว่าพระองค์จะไม่ทรงทำลายมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอีก จะไม่มีน้ำท่วมทำลายอีก เรามาลองพิจารณาวงวานมนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้างตามที่บันทึกชื่อในพระคัมภีร์นะครับ โอ้ในพระคัมภีร์นี่เขาละเอียดนะครับเราจะมาดูว่าโนอาห์เนี่ยเขาเขาสืบเชื้อสายมาจากใครนะครับ ก็บอกว่า อาดัมและเอวานะครับจนมาถึงโนอาห์มีลูกหลานดังนี้นะครับหลังจากที่ อาดัมเอวาทำบาปแล้วเขาก็คลอดลูกชื่อ กาอินกับอาเบล กาอินฆ่าน้องชายอาเบลนะครับ น้องชายพอตายแล้วอาดัมเอวาก็ให้กำเนิดลูกชายอีกชื่อเศษ และมีลูกสืบต่อมาคือ เอโนส เคนัน มหาลาเลล ยาเรต เอโนก เมทูเสลาลาเมก ลาเมกมีลูกชื่อโนอา โอ้ เราฟังผ่านๆหูนะครับเราไม่ต้องไปจำชื่อแล้วครับแต่ก็ กว่าจะมาถึงโนอาเนี่ยจากอาดัมเอวา กาอินอาเบลนะครับแล้วก็ผ่านมามีคนที่ชื่อเอโนกนะครับเคนันมหาลาเลลยาเรต แล้วก็มีเอโนกอีกคนหนึ่งนะครับเมื่อกี้เอโนชคนนี้เอโนกเมทูเสลา ลาเมกลาเมกมีลูกชื่อโนอา เรานำเรื่องของโนอามาอ่านในสัปดาห์แรกเทศกาลมหาพรตก็เพราะว่า มีคำสัญญาที่พระเจ้าทรงกระทำพันธสัญญากับโนอาว่า พระเจ้าจะไม่ทรงทำลายสรรพสิ่งที่มีชีวิตอีก พระเป็นเจ้าจะไม่ทำลายสิ่งมีชีวิตอีก รุ่งนี้จะเป็นเครื่องหมายแห่งพันธสัญญาซึ่งเวลานี้เรากำลังทำระหว่างเรากับท่าน และกับบรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งหลายที่อยู่กับท่านสืบไป ทุกชั่วอายุ รุ่งนี้จะเป็นเครื่องหมายแห่งพันธสัญญาระหว่างเรากับแผ่นดิน เมื่อเราจะให้เมฆอยู่เหนือแผ่นดินและรุ้งจะปรากฏขึ้นบนเมฆ เราจะระลึกถึงพันธสัญญาระหว่างเรากับท่านและกับสรรพสิ่งที่มีชีวิต และน้ำจะไม่ท่วมทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งหมดอีก พระเป็นเจ้าทรงใช้ รุ้งกินน้ำตั้งอยู่บนเมฆเมื่อไหร่ที่มนุษย์ยังเห็นรุ้ง เป็นเครื่องหมายว่าพระเป็นเจ้าจะไม่ทรงทำลายล้างมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตอีก โอ้ ใครนะเป็นคนเขียนพระคัมภีร์แล้วกล้าสัญญาแบบนี้ นะครับ จะไม่มีน้ำท่วมโลกจนมนุษย์ตายทั้งโลกแบบเหตุการณ์นี้อีก ยังไม่พอ พระเป็นเจ้าจะไม่ทรงทำลายล้างมนุษย์อีก ถ้าเช่นนั้นเมื่อมนุษย์ทำบาปอีกพระองค์ก็ทรงจะประทานอภัยโอ้เป็นทางเดียวพระองค์จะให้เขามีหนทางอื่นแทนที่จะทำลายชีวิตเขา พระคัมภีร์นี่จึงเป็นเป็นหนังสือที่เป็นพระวาจาของพระจริงๆนะครับใครจะกล้าสัญญาว่า จะไม่มีน้ำท่วมโลกทำลายล้างชีวิตมนุษย์ และต่อไปนี้ไม่ว่ามนุษย์จะทำบาปชั่วช้ายังไงพระเป็นเจ้าจะไม่ล้างทำลายชีวิตเขา ถ้าเช่นนั้นเมื่อมนุษย์ทำบาปอีกพระองค์ก็จะทรงประทานอภัยไว้ชีวิตแก่มนุษย์แทนการทำลายชีวิต ของพวกเขา อันเป็นจุดเริ่มต้นที่พระเจ้าจะทรงให้อภัยแก่เขา ด้วยการส่งพระบุตรมาชดเชยใช้โทษบาปแทนมนุษยชาติทั้งมวลโอ้ เราพอจะจับได้ว่าตรงนี้นี่เองอะแล้ววิธีไหนล่ะที่เวลามนุษย์ทำบาปแล้วจะเริ่มต้นใหม่ได้ก็แทนที่พระเจ้าจะทำลายชีวิตพวกเขา พระองค์ก็ให้พระบุตรของพระองค์มาไถ่บาปมนุษย์ เปิดหนทาง และจากพระเยซูเจ้าไถ่บาปมนุษย์สำเร็จพระองค์ก็ตั้งศีลอภัยบาป ศีลศักดิ์สิทธิ์หนทางที่มนุษย์จะหวนกลับไปหาพระเป็นเจ้ากลับไปหาไม้กางเขนของพระเยซูเจ้า เราจึงเข้าใจว่ามหาพรตกำลังจะเริ่มต้นการไถ่บาปมนุษย์เพื่อเป็นหนทางให้มนุษย์ไม่ต้องตายอีกต่อไปแต่กลับมามีชีวิตและอยู่กับพระเป็นเจ้า เดี๋ยวพบกันช่วงที่สองครับ
พระศาสนจักรเปรียบเสมือนร่างกายที่มีองค์พระเยซูเจ้าเป็นศีรษะ และเราคริสตชนเป็นดังแขนและขา แล้วร่างกายจะเป็นอย่างไร ถ้าแขนและขาไม่ช่วยกันทำงาน
วันนี้ก็คล้ายๆกับได้เรียนวิชาพระคัมภีร์นะครับพวก บราเดอร์อยู่ในวิทยาลัยแสงธรรมแม่เณรใหญ่จะบวชเป็นคุณพ่อก็ต้องเรียนพระคัมภีร์นะครับบางทีพ่อก็นำพระคัมภีร์ รายการพระคัมภีร์ที่ฉันรักก็เล่าเรื่องพระคัมภีร์แต่ว่าเราก็บางทีก็ ไม่มีใครชี้แนะก็อาจจะเบื่อไปอ่านรายชื่อจากอาดัมเอวามีลูกชื่อกาอินอาเบลมีลูกชื่ออะไรเราก็ไม่อยากจะอ่านแล้วเพราะอ่านไปแล้วก็ไม่รู้จะ มีข้อคิดยังไงในวันนี้จึงทำให้เห็นว่าอย่างน้อยเราก็จะทำเชื่อมโยงได้ว่าจากอาดัมเอวาทำบาปเนี่ยกี่ชั่วคนนะมาถึง โนอาห์ที่พระบิดาเจ้าทนไม่ไหวแล้วทำบาปกันทั้งโลกจนกระทั่งต้องเริ่มโลกใหม่ล้างโลกเลยครับ พระคัมภีร์หนังสือสิบเอ็ดบทแรกนะครับ เป็นหนังสือที่เขียนขึ้น เรื่องของโนอาห์อาดัมเอวาพระเป็นเจ้าสร้างโลกเนี่ยอยู่ในหนังสือปฐมกาลสิบเอ็ดบทแรก เดี๋ยวพอบทที่สิบสองเนี่ยจะพูดถึง อับราฮัมเป็นคนที่มีตัวตนจริงๆอยู่ในโลก บ้านของเขาอยู่ที่เมืองเออร์นักประวัติศาสตร์ไปขุดค้นโบราณคดีพบบ้านของเขาจริงๆที่เมืองเออร์ แต่สิบเอ็ดบทแรกก่อนเรื่องอับราฮัมเนี่ยเป็นเรื่องที่เขียนขึ้นเพื่อสอนความจริงสามประการ หนึ่ง พระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งปวง เขาเล่าว่าเป็นเจ้าทรงสร้างโลกหกวาระวันที่เจ็ดหยุดพักผ่อน ทรงเป่าลมหายใจเข้าทางรูจมูกเอาดินมาปั้นก่อนนะครับเป็นอาดัมแล้วเป่าลมหายใจเข้าทางรูจมูกอาดัมก็มีชีวิต เรื่องเล่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่เขียนขึ้นเพื่อสอนความจริงสามอย่าง หนึ่งพระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งปวง โลกจักรวาลสิ่งมีชีวิต สอง มนุษย์เป็นสิ่งสร้างที่ประเสริฐที่สุดในสิ่งสร้างทั้งปวงเหล่านั้น เพราะมนุษย์มีวิญญาณและอำเภอใจ สาม มนุษย์ใช้อำเภอใจเลือกที่จะไม่รักพระเจ้า กระทำบาป นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาถกเถียงกันว่าเอ๊ะ นักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าโลกเกิดจากบิ๊กแบงนะครับแล้วก็มีจักรวาลแล้วก็มีสิ่งมีชีวิตค่อยๆมีขึ้นแต่พระคัมภีร์เล่าเรื่องพระสร้างโลก หนังสือปฐมกาลเล่าเรื่องพระสร้างโลกอาดัมเอวาทำบาปเรื่องน้ำวินาศของโนอาห์เป็นเรื่องที่เขียนขึ้นเพื่อสอนความจริงสามประการความจริง หนึ่ง พระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้างโลกจักรวาลสรรพสิ่งทั้งปวง สิ่งมีชีวิต สอง ในบรรดาสิ่งมีชีวิตพระเป็นเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นสิ่งสร้างที่ประเสริฐที่สุดเพราะมีวิญญาณและมีอำเภอใจ สาม มนุษย์ใช้อำเภอใจเลือกที่จะไม่รักพระนี่เป็นข่าวสารสิบเอ็ดบทแรกนะครับ พอมาบทที่สิบสองคราวนี้เป็นเรื่องของคนที่มีตัวตนจริงๆที่สามารถค้นหาหลักฐานทางโบราณคดีว่ามีชีวิตอยู่บนโลกเขาคืออับราฮัม ตามรายชื่อในพระคัมภีร์จากโนอาห์มาถึงอับราฮัมอ่าเมื่อกี้ตอนช่วงแรกพ่ออ่านจากอาดัมเอวามาถึงโนอาห์นะครับคราวนี้จากโนอาห์มาถึงอับราฮัมสืบลูกหลานดังนี้ โนอาห์มีบุตรชายชื่อเชม และสืบลูกหลานคืออาร์ปักชาต เชลา เอเบอร์ เปเลก เรอูลเสรุก นาโฮเทรา อับราฮัม เราพอจะจับแนวคิดบทอ่านที่หนึ่งตลอดเทศกาลมหาพรตหกสัปดาห์นี้ได้ว่ากำลังมุ่งไปยังความรอดพ้นในองค์พระเยซูเจ้า ที่จะต้องเสด็จมารับทนทรมานในมหาพรต และเสด็จกลับคืนชีพในวันปัสกา เพื่อไถ่บาปมนุษย์ให้รอดพ้นแทนการลงโทษแบบน้ำวินาศ ก็พระเป็นเจ้าสัญญากับโนอาห์ว่าจะไม่ล้างโลก ทำลายชีวิตมนุษย์อีกแล้วแล้วหนทางไหนที่จะเป็นหนทางที่เวลามนุษย์ทำผิดแล้วกลับมาได้รับความรอดพ้นนี่ไงครับ บทอ่านที่หนึ่งตั้งแต่วันอาทิตย์ที่หนึ่งนี้เป็นต้นไปจึงวางแนวทางว่า พระเยซูเจ้าจะต้องเสด็จมาไถ่บาปมนุษย์ และเป็นหนทางเมื่อเราทำผิดบาปเราจะไม่โดนทำลายทำลายแต่ว่าจะได้รับความรอดพ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราเราสามารถจะปักหลักได้ละตั้งแต่อาทิตย์นี้เป็นต้นไปก็จะเป็นเรื่องราวที่มุ่งไปถึงความรอดพ้นของพระเยซูเจ้าในวันปัสกานะครับเดี๋ยวพบกันช่วงที่สามครับ
ครอบครัวเป็นสถาบันพื้นฐานของสังคม ที่มีพ่อแม่และลูกเป็นองค์ประกอบหลัก วันนี้ท่านให้ความห่วงใยกับสมาชิกในครอบครัวของท่านมากน้อยแค่ไหน
ในเมื่อเราปักหลักได้แล้วนะครับว่าต่อไปนี้ เทศกาลมหาพรตเราอยู่ในสัปดาห์ที่หนึ่งแต่ว่ามีทั้งหมดหก หกสัปดาห์เนี่ยเรื่องราวก็คือว่าแล้วถ้ามนุษย์ทำบาป พระเป็นเจ้าสัญญากับโนอาห์ว่าจะไม่ล้างโลกจะไม่ทำลายชีวิตมนุษย์ ก็ต้องหาหนทางให้มนุษย์หันกลับมาหาพระหนทางเดียวก็คือส่งพระบุตรของพระองค์มาไถ่บาปมนุษย์ บทอ่านที่สองในวันนี้จึงเข้าใจไม่ยาก จดหมายนักบุญเปโตรอ๋ออันนี้หัวหน้าอัครสาวกนะครับพระสันตะปาปาองค์แรกนักบุญเปโตร เขียนจดหมายไปสอนคริสตชนนะครับ เป็นการพูดถึงรหัสธรรมปัสกา ของพระเยซูเจ้า คำว่ารหัสธรรมหมายถึงความจริงที่ ที่ลึกลับรหัสธรรม แล้วเราก็ไม่สามารถเข้าใจได้หมดสิ้นพอเข้าใจได้บ้างเนี่ยครับมิส t ตรีรหัสธรรมล้ำลึกรหัสธรรม รหัสธรรมปัสกาเวลาพูดถึงรหัสธรรมปัสกาก็คือพระเยซูเจ้าทรงรับทนทรมานสิ้นพระชน บนไม้กางเขน พระเยซูเจ้าทรงเสด็จกลับคืนพระชนมาชีพ แล้วพระเยซูเจ้า เสด็จสู่สวรรค์อันนี้คือคำว่ารหัสธรรมปัสการับทนทรมาน สิ้นพระชน กลับคืนชีพเสด็จสู่สวรรค์ไถ่บาปมนุษย์สมบูรณ์นะครับ เป็นการพูดถึงรหัสธรรมปัสกาของพระเยซูเจ้า การรับทนทรมาน การสิ้นพระชนการกลับคืนพระชนชีพชนะความตายและเสด็จสู่สวรรค์ของพระเยซูคริสต์เจ้า แต่มีการอ้างถึงว่าการไถ่มนุษย์ให้รอดพ้นนั้น บารมีการไถ่บาปมนุษย์ของพระเยซูเจ้าย้อนกลับไปช่วยเหลือผู้ที่ตายก่อนหน้ายุคสมัยที่พระเยซูเจ้าเสด็จมาบังเกิดในโลก อับราฮัม อิสอัค ยาโคบ กษัตริย์ดาวิด ประกาศกอิสยาห์ประกาศกเยเรมีคนเหล่านี้เป็นคนดีหมดเลยเขามีชีวิตอยู่ก่อนพระเยซูเจ้าเมื่อเขาตายแล้ว เขาต้องเขาต้องไปอยู่ในที่ที่หนึ่ง แล้วรอพระเยซูเจ้ามาไถ่บาปมนุษย์ไปพาเขาขึ้นสู่สวรรค์นี่นบุญเปโตรกำลังจะพูดถึงว่าอ้างถึงการไถ่มนุษย์ให้รอดพ้นนั้นบารมีการไถ่บาปมนุษย์ของพระเยซูเจ้าย้อนกลับไปช่วยเหลือผู้ที่ตายก่อนหน้ายุคสมัยที่พระเยซูเจ้าเสด็จมาบังเกิดในโลก พูดง่ายๆเราจะไปสวรรค์ได้เราต้องรอบารมีการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้าอย่างเดียว เพราะฉะนั้นคนดีต้องรอพระเยซูเจ้าเหมือนกันนะครับ แล้วคนจำนวนนั้นมีจำนวน น้อยแต่ยังคงอยู่ในที่ใดที่หนึ่งคล้ายอยู่ในที่คุมขัง จำนวนน้อยที่สามารถรอดพ้น ดังในสมัยโนอาห์ที่ต่อเรือ มีคนจำนวนมากหัวเราะเยาะโนอาห์ที่ต่อสำเภาใหญ่ขนาดนั้นเพราะกลัวน้ำท่วม ในพระคัมภีร์เล่าเหตุการณ์ตอนโนอาห์ต่อเรือนะครับก็มีคนที่กินเหล้าเมาไม้ใช้ชีวิตสำเรเทเมาผ่านมา หัวเราะเยาะบอกแกจะไปสร้างเรือใหญ่อย่างนี้ทำไม แล้วก็เป็นคนส่วนใหญ่ แต่คนส่วนน้อยอยู่บนเรือรอดแต่คนส่วนใหญ่ตายนบุญเปโตรก็กำลังเขียนจดหมายไปบอกคริสตชนว่า คนดีๆเหล่านั้นไปอยู่ในที่คุมขังที่หนึ่งอ่ะเป็นคนส่วนน้อยเหมือนกับคนส่วนน้อยที่อยู่บนสำเภาคนเหล่านั้นก็จะรอดเพราะพระเยซูเจ้าเสด็จมาพาเขาออกจากที่ตรงนั้น ซึ่งมีจำนวนน้อยแต่ยังคงอยู่ในที่ใดที่หนึ่งคล้ายอยู่ในที่คุมขัง จำนวนน้อยที่สามารถรอดพ้นดังในสมัยโนอาห์ต่อเรือก็มีคนจำนวนมากมายืนหัวเราะเยาะโนอาห์ที่ต่อสำเภาใหญ่ขนาดนั้นเพราะกลัวน้ำท่วม จะบ้าแล้วเหรอน้ำอะไรจะมาท่วมใหญ่สร้างสร้างเรือใหญ่ขนาดนี้ มีเพียงแปดชีวิตในครอบครัวของโนอาห์รอดพ้นน้ำวินาศครั้งนั้นนี่ นักบุญเปโตรก็เป็นคนรู้จักพระคัมภีร์ดีนะครับเขาคงจะเชี่ยวเขาเป็นชาวยิวที่อ่านพระคัมภีร์รู้ว่าในครอบครัวของโนอาห์อยู่บนเรือนะมีแปดชีวิต น้ำนั้นยังเป็นเครื่องหมายแห่งความรอดพ้นของน้ำในศีลล้างบาปโอ้โหนี่ลึกซึ้งนะครับที่บอกเป็นรหัสธรรมปัสกา แล้วต่อไปนี้พระเป็นเจ้าจะไม่ล้างโลกด้วยน้ำ ไม่ล้างชีวิตมนุษย์ที่ทำบาปด้วยน้ำแต่กลับกลายเป็นว่าต้องหาทางให้มนุษย์รอดก็ใช้น้ำแต่คราวนี้กลายเป็นน้ำล้างบาป กลายเป็นน้ำล้างบาป มีเพียงแปดชีวิตในครอบครัวของโนอาห์รอดพ้นน้ำวินาศครั้งนั้น น้ำนั้นยังเป็นเครื่องหมายแห่งความรอดพ้นของน้ำในศีลล้างบาปที่พระเยซูเจ้าทรงตั้งขึ้นอาศัยการไถ่บาปของพระองค์ จดหมายนบุญเปโตรตอนนี้อาจใช้เป็นตัวบ่งชี้ถึงแนวคิดของคริสตชนยุคแรกเกี่ยวกับพลังแห่งศีลล้างบาปของพระเยซูเจ้า ก็ในเมื่อ พระศาสนาจักรยุคแรกนักบุญเปโตรเขียนจดหมายไปสอนคริสตชนเขาก็กำลังจะชี้ให้เห็นว่า พลังแห่งศีลล้างบาปเนี่ยเป็นการไถ่บาปมนุษย์ เธอ ทำบาป พระผู้เป็นเจ้าไม่ลงโทษเธอแล้วไม่ให้มีน้ำท่วมแล้วแต่กลับกลายเป็นว่าเธอต้องเข้ามารับน้ำแห่งการล้างนะครับน้ำเป็นสัญลักษณ์ของการทำลายล้างก็ได้เช่นน้ำท่วมไร่นาทำให้พืชผลเสียหายล้มตาย น้ำ ทำลายล้างบาป น้ำท่วมคนชั่วในสมัยโนอาห์ น้ำท่วมทุ่งนาตายหมดเลยน้ำทำให้คนชั่วตายในสมัยโนอาห์ แต่น้ำก็เป็นเครื่องหมายของชีวิต มีน้ำร่างกายก็สดชื่นไม่กระหาย ในร่างกายของเรามีน้ำสองส่วนมีร่างกายเพียงส่วนเดียวโอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับมีน้ำแทรกซึมอยู่ในร่างกายเราสองส่วนนะครับอีกส่วนหนึ่งเป็น โปรตีนเป็นอวัยวะ เพราะฉะนั้นมีน้ำร่างกายสดชื่นไม่กระหายน้ำท่วมโลกในสมัยโนอาห์ทำลายชีวิตสรรพสิ่งในโลกก็จริง แต่ก่อเกิดชีวิตใหม่ให้โนอาห์และครอบครัวคนส่วนน้อยได้เริ่มต้นโลกใหม่ เป็นสัญลักษณ์น้ำแห่งศีลล้างบาปที่ให้ชีวิตใหม่ อาศัยการสิ้นพระชนและกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้า และอาจพูดได้ว่าคนที่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า และเชื่อในพระเยซูเจ้าในสมัยพระศาสนจักรยุคแรกๆนั้นซึ่งดูเหมือนเป็นคนส่วนน้อยกลับได้รับความรอดพ้น นั่นคือเพียงแปดชีวิตที่รอดพ้นจากน้ำวินาศ น้ำนั้นเป็นรูปแบบของศีลล้างบาปที่ช่วยท่านให้รอดพ้นในเวลานี้ น้ำที่ช่วยแปดชีวิตของโนอาห์เปรียบเหมือนน้ำล้างบาปที่ช่วยให้เราเข้าไปรับแล้วได้รับความรอดพ้น มานี่มาพิจารณาบทพระวรสารนะครับบทอ่านที่หนึ่งเล่าเรื่องโนอาห์ บทอ่านที่สองจดหมายนักบุญเปโตรอธิบายว่าน้ำล้างบาปเหมือนกับ น้ำวินาศ ช่วยให้คนส่วนน้อยได้รอดตายนะครับเพราะฉะนั้นน้ำล้างบาปเป็นน้ำที่ช่วยให้เราพบความรอดพ้น บทพระวรสารวันนี้จะต้องเป็นเรื่องการอดอาหารในที่เปี่ยวสี่สิบวันของพระเยซูเจ้าทุกปีนะครับมหาพรตสัปดาห์ที่หนึ่งก็จะเล่าเรื่องพระเยซูเจ้า ไปถือศีลอดอาหารสี่สิบวันก่อนเริ่มภารกิจเทศสอนนะครับ แต่ว่าบทพระวรสารของนักบุญมาระโกเล่าเรื่องนี้สั้นมากนะครับสั้นกว่าพระวรสารของนักบุญมัทธิวและก็ลูกา แต่ปรากฏว่าในขณะที่นักบุญมาระโกเล่าสั้น มีเอกลักษณ์กว่าอีกสองสำนวนเพราะมีการอ้างถึงจอห์นบัพติสต์นะครับ ว่าได้ถูกกษัตริย์เฮโรดทรงจับไปจองจำแล้ว พระเยซูเจ้าจึงเสด็จไปแคว้นกาลิลีเพื่อเริ่มเทศนาสั่งสอน ยอห์นบัพติสต์มาเทศเตือนจิตใจผู้คน บทพิธีล้างให้พระเยซูเจ้า แล้วพอพระเยซูเจ้าจะออกเทศสอนยอห์นบัพติสต์ก็ถูกจับแล้วนะครับนี่ นักบุญมาระโกเขาให้รายละเอียดนะครับ เราลองจินตนาการว่าพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างจากท่านที่แม่น้ำจอร์แดน และทรงไปถือศีลอดอาหารสี่สิบวันสี่สิบคืน พอเสด็จกลับมา ท่านยอห์นก็ไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว นักบุญมาระโกมีเจตนาจะบอกอะไร ท่านคงจะสื่อว่า หน้าที่ของยอห์นบัพติสต์จบสมบูรณ์แล้ว ได้เตรียมจิตใจผู้คน เตรียมหนทางให้พระมหาไถ่เรียบร้อยแล้ว พระเยซูเจ้าทรงเริ่มเทศนาสั่งสอนเชื่อมพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ต่อกันสนิทด้วยบทเทศประโยคเดียวกับที่ยอห์นบัพติสต์พูดค้างไว้ เวลาที่กำหนดไว้มาถึงแล้ว พระอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ใกล้แล้ว จงกลับใจและเชื่อข่าวดีเถิด โอ้ถ้าเราไม่ชี้ให้เห็นนะครับเราก็ไม่สังเกตเออใช่นะยอห์นบัพติสต์ก็เทศเทศประโยคนี้นะเป็นประโยคเดียวกันกับที่ยอห์นบัพติสต์เทศแล้วพระเยซูเจ้าก็เริ่มต่อเนื่องแต่ยอห์นบัพติสต์ถูกจับไปแล้ว และต่อไปนี้ก็จะเป็นบทเทศในพันธสัญญาใหม่ของพระเยซูเจ้า พระบุตรของพระเจ้าที่แสดงพระองค์เมื่อรับพิธีล้างจากยอห์นและพระบิดาตรัสว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรที่เราโปรดปราน ในวันเริ่มต้นยุคแห่งพระเมสสิยา มหาพรตเริ่มแล้วทุกปีจะเริ่มด้วยพระวรสารเรื่องการจำศีลอดอาหารสี่สิบวันสี่สิบคืนของพระเยซูเจ้า และประโยคที่เราต้องนำไปปฏิบัติ จงกลับใจและเชื่อข่าวดีเถิด ขณะที่เราเดินออกไปรับเถ้ามีความหมายว่าเราขอน้อมรับสี่สิบวัน แห่งมหาพรตเข้ามาไว้ในชีวิตเพื่อ หนึ่ง กลับใจ สวดภาวนาหันกลับมาหาพระเจ้า สอง ทำพีกรรมชดเชยใช้โทษบาป สาม ถือศีลอดอาหาร สี่ ทำบุญทำทาน ห้า ทำกิจเมตตาปราณี สวัสดีครับ